กินคือทรงอิ่มแน่เด้อสูเอ้ย
มา มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย มาแล้ว
มาเด้อ แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้หลายอย่าง มื้อนี้หลายคนพี่น้อง โอ้ สองพา
ตำบักหุ่งมีเบิด โอ้ย เข้านี่
มาจิ้มเลย
ที่ได้
ทำไหม
บ่ได้ บ่เห็นแม่มาพี่ บ่เจอ
มาป้าจิ้มแล้วลูก
เออ เอาเลย
เอาบ่ซ้ายกินเดียวโลดซ้ายตัว
ใส่เยี่ยมบ่เอาบ่
มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวนำกันพี่น้อง เออ หลายอย่างมื้อนี้ ลาบเป็ด ลาบไก่ แกงหน่อหมกหน่อไม้ มีครบ ตำบักหุ่งพี่น้อง
เมนูรวม
รวมตำบักหุ่งนี่ แกงหน่อไม้ ลาบเป็ด หอยก็มี สำหรับติ
หากิน
บ้านเฮาต้มเป็ดพี่น้อง เอาไปอีกข้าวผู้ เอาไปผู้ เออ ยื้อไก่พวกเอาไปอีก
ให้ยื้อ ให้ยื้อกับผู้ใด
น้ำไม้ก็ป้าเด้อ นั่งนั่ง
น้ำไม้เด้อ
ได้บ่ มาพอแล้ว
ไปเอาคืนก็
เขาเบิ่งนะ พอ
ตัวหวานไว้ก่อน ตัวหวาน เออ อันนี้ตัว
กิน
ให้เขาเบิ่งแน่ อย่าขี้ดื้อหลาย
ไปเว้า ไปเว้าว่าบ่กิน ว่าบ่กินหยังจักอย่าง
กินแล้วบ่ ทำเบ็ดนั่น
ค่าเลี้ยงบ่ได้กิน
ว่าไปเริ่มนะ เริ่มมาไม่ได้กิน
ไม่ได้กินได้ติ
ต้มยาแต่เหิงเลย
ผักกับเบ็ดกับแม่ได้ทางรุ่น
เนี่ยผักเม็กนะ
มันบ่กิน กินกงกินนั่น เอามาอ่ำอ่อม
ขันเรียกบ่เมื่อยไม่ได้กินแล้ว
พูดแหละ
เนาะ
เบิ่งโทรศัพท์
ยังดอกมันมีน้ำต้มมันยังอยู่น้ำต้มมัน
ยามัน
มันก้อยมัน
มันก็ทำยาก
ได้ทำแซ่บบ่ คือว่า
นี่แหละ
พริกดิบ
เรียนบ๊ายบายกันก่อนค่ะ
มาบ่
เอามา
เอามา ไปเอาครับ พริกดิบไปพ่อโต <laughs> แน่โว้ยเหรอ นี่
แม่เดี๋ยวหนูกินละเพียง
แม่น
เอามันไว้
ตักกะมิ
อ้อมไหนอ้อมเมียงนะอ้อม ยังนะหอยบ่นะฮะ
เว้าแน่ เอ้า ไม่โตก็ได้ หอย หอย
อย่า
นี่นะ กูจิ้มแล้ว หอย หอย อ่ะ หอย
มาหอยกัน
มากินหอยเด้อ แซ่บได้
ห้องนี่ ห้องนี่ ห้องนี่
พี่น้องเอ้ย มากินแกงหอยเด้อ ต้มหอยเด้อ
ต้มหอยคือแกง
โอ้ย สิไปทั่วทีปเลยเนาะบาด
ไป
เดี๋ยวลูกสาวเจ้าเห็นกับป้าเนาะ
หมอแม่
ฮะ ฮะ ผู้ชายคุยนะฮะ ระเบิด ระเบิด เบิ่งแม่ไปเบิ่งคุย
เออ ช่วย
ลุงเงินบ่ บ่ลงมาลุงเงินเนาะนะ
หอยจะกินกับตำบักหุ่งดีบ่
คำเนาะ
มันไปถึงบักหุ่งแล้วแม่เงินจุก
ของฮะ ข้ามมากระเทกเนาะ ดูกินข้าว
เออ มาแล้ว ลืม
พักเอาไว้ ไว้ให้นะ ไว้ให้มันออกไข่ มึงทำบุไปเอาอัน หมากพริกกันจะมา
เอาตัวหมากพริกนะ
มาแล้วจ้ะ
ไปไหน
คิดว่าบ่กินบ่
อยากกินตัวนี้เด้อ เอาบ่บ่ง เทื่อหน้าจะเอามาของกินที่เขาอย่าบ่ง
มันก็กินเขาคือเก่า
เอาเลย
อย่าเลย คำสุดท้ายเลยครับมัน
เออ นี่นะ
ผักกะโหลกกะลำไม่มีหยังเจ้า ไม่กันหยัง เอาแต่คนเอาแต่วันมัน
แซ่บนัวพี่น้อง แซ่บนัว ตัวเต็มวงมื้อนี้
เอิ้นไหม กินละ พี่น้องกินข้าวพี่น้อง
ได้ไงก็จะเอิ้นยกโป้แน่กินละ
ไปยกโป้ให้พ่อปะ ไปยกโป้
เออ ลุก เออ ลุกปิ้นไป กินข้าวเด้อ
กินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ยจ้ะ
กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ เอาไหม อยากก็คือจามือ เอ้ย กินข้าว
งาน
หมอชายบ่กิน หมอชาย ป้า ยุงกัดบ่นะฮะ ยุงกัด ยุงกัด
ไปข้าวหมักห้ำน่ะ ติดข้าว อยากคัดลาตะมาดนะ มันหอม
มีคนขากับวาหนึ่งแต่ละคน มีคนขายาว ว่าแต่กลัว <laughs> พาข้าวกินสองคนกลัวพอดีพาข้าว
บางเทื่อยับเข้าจำพาข้าวลงอ้อมลุก อ้อมจับไว้ไปกิน
ตูกมันไง
แซ่บบ่ หักก็แซ่บ
เอ้ย อย่าให้นะ เว้าซื่อก็โพดดอก เฮ้ย หำ ที่เจ้าโตเนาะ ก็โตแท้ๆ เนาะหำ โพดดอก เด้ หัวเป็ดยังเคยสุกซ้ำเว้ย หัวทาบีเด้อฮะ
บ่จี้แซ่บป้าเด้อ
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง อิ่มแล้วอันนี้ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวนำกันเด้อ แซ่บๆ นัวๆ นำกันพี่น้อง โอเคพี่น้อง พี่น้องป้องปายสู่ทุกคนเนาะ จบคลิปไว้เท่านี้พี่น้อง ติดตามคลิปเฮาไปเรื่อยเด้อพี่น้อง พี่น้องเบิ่งทางใดกะคอมเมนต์เข้ามาให้เบิ่งแหน่เด้อพี่น้อง คอมเมนต์ทางส่วนหลายมีแต่ประเทศไทยเนาะ เข้ามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ กะขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องทางฝั่งไทยเข้ามาเบิ่งหลายหลาย คอมเมนต์กะตอบบ่หวาดบ่ไหวพี่น้อง ตอบบ่ได้ตอบแน่กะอย่าว่ากันพี่น้อง ทักทายมาเด้อ ทักทายมาหลิ้นมาหัวนำกันก็ได้พี่น้อง มาคอมเมนต์ใต้คลิปกันเนาะ ขอบใจหลายๆ สำหรับคลิปนี้ไปเลยเด้อ แซ่บๆ พี่น้อง ไปแหละ สู่ผู้สู่คนเนาะ สบายดี ติดตามช่องเฟซบ่าวหมาน ชาแนล พี่น้อง ติดตามคลิปเฮาไปเรื่อยๆ พี่น้อง ไปแล้ว บ๊ายบายพี่น้อง